เฮ้ย โทษโทษโทษ ตกใจ ไม่เคยนอนกับผู้หญิง
อื้อหือปกตินอนคนเดียว
นอนบนตัวผู้หญิงเฮ้ยไม่ใช่คือไม่เคยนอนกับผู้หญิงตกใจตกใจเฉย
คือนี่ถ้ารถไม่เสียนี่คือแบบ ไม่อยากมานอนด้วยนะเนี่ยปกติก็ไม่เคยนอนกับผู้ชายอย่างนี้นะ
อ๋อเพราะว่าเธอนอนคนเดียว
อืม ลงไปนอนข้างล่างได้เปล่าอะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันเก่งอ่ะ
เธอไม่ต้องเกรงเธอสบายๆเดี๋ยวฉันจัดการให้
อืมไม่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  มึงลงไปนอนข้างล่างเหอะไอ้เหี้ย โอเค ลงไปนอนเถอะมันเก่งอ่ะมันไม่ไหวอ่ะเออไม่เคยนอนกับผู้ชายอ่ะ
ลำบากกูอีกแล้ว พวกนี้แม่ง ห่วงตัวแต่ดีแบบนี้พี่ชอบ
มึงคุยกับใครวะ
ไม่พูดคนเดียวคุณพำไปเรื่อยบ่นไปเรื่อยแหละ เฮ้ยนี่มึงเคยได้ยินเรื่องนี้เปล่าเรื่องผีในโรงแรมเว้ย
อืม
กูเจอมากับตัวเลยไปกับเพื่อนไปพักที่โรงแรมที่หนึ่งนอนนอนอยู่เนี่ย ได้ยินเสียงเคาะตรงประตู ก๊อกก๊อก กูก็เดินไปเปิดเว้ย
อืม
ไม่มีใคร
อืม
รู้กลับมานอนก็แบบเอ้ยเริ่มเอะใจ น่าจะแบบเสียงหูแว่วมั้ง
อืม
ได้ยินอีกที่หน้าต่างทีนี้ที่หน้าต่างก๊อกก๊อกก๊อกเฮ้ย ใครแม่งจะอยู่ที่หน้าต่างวะ เดินไปเปิดปุ๊บ ไอ้เชี่ยไม่มี
อืม
แล้วทีนี้เว้ยแม่งมีเสียงมา ก๊อกก๊อกก๊อก
อืม
ที่ใต้เตียง
อืม
กูก็เลยตัดสินใจก้มลงไปดูไอ้เหี้ยหน้าอย่างเละ
ผี
เจอกระจกเงาแล้วกูก้มลงไปเจอหน้าตัวเองเฮ้ย
ไม่อยากฟังมึงเลย
ไม่เจอผีจริงๆหน้าเละเลย
เชี่ย
กูเลยแบบตัดสินใจกลับเดี๋ยวนั้นเลย โหแม่ง
น่ากลัวไหวสัตว์
น่ากลัวชิบหาย
เออ
เออรอแค่นี้แหละกูนอนละไม่ไหว
มึง นอนให้หน่อยดิ
อะไรนะ
นอนให้หน่อย
นอนให้หน่อย <laughs> ได้อยู่แล้ว เข้าทางกู ขอผ้าหน่อย
ทำไรอ่ะ
เอ้าก็บอกนอนให้หน่อยสงสัยอะไรอีกอะ
ไม่หมายถึงลงไปนอนใต้เตียงให้หน่อย
ทำไมอะ
ก็จะได้เจอผีแล้วจะได้มาบอกนี่ไงนี่จะได้หนีก่อน
อ๋อโอเคลงไปนอนใต้เตียงให้เจอผีจะได้ว้าย ไม่ได้ดิกูกลัวเหมือนกัน
อ๋อไม่ไงก็นี่กลัวกว่าไงก็เสียสละให้หน่อยไงทำให้ได้ไหมล่ะ
ได้อยู่แล้วครับ
เออก็แค่นั้น
เดี๋ยวกูลงไปข้างล่างนอนข้างล่างแล้วพอผีมากูเรียกมึง
ใช่กูจะได้หนีไง
แล้วมึงก็หนีไป โอเค
ถูกต้อง
เพื่อผู้หญิงเนี่ยกูทำได้
เก่งมาก ขอบคุณนะ
ฮึบ
ขอบคุณมากมึง
โอเค เดี๋ยวกูจะอยู่เนี้ยแหละกูจะมองแม่งข้างบนข้างล่างเลยอะ มึงหลับเมื่อไหร่มึงเจ
เจอผี
อกูนี่แหละไอ้สัตว์
เชี่ย